ฮัลโหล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 กระทะไงกระทะไงเว้ยกระทะไงอ่ากระทะไงเอ้ยกระทะไงครับผมกระทะไงอ่า
ปะโธ เชฟกระทะไง
มาชมกันครับมาชมกันกระทะใหญ่กระทะใหญ่ก็เอ้ย
โอ้ วันนี้จะทำเมนูอะไรดอ
ไปผัดผักบุ้งอ่า
ผัดผักบุ้ง
ผักบุ้งลอยฟ้าเออผักบุ้งลอยฟ้าครับขั้นตอนแรกครับขั้นตอนแรกวางกระทะวางกระทะครับวางกระทะก่อนวางกระทะ
อื ม ปะโถบาทตั้งคือเป็นแต่คนรู้แท้
เออวางกระทะก่อนรอให้ให้ไฟฮ้อนก่อนนะรอให้ไฟฮ้อนก่อนไฟฮ้อนโอ้ยควรควรเข้าตา ควรเข้าตา
โอ้
โอ้ยทำไมควรเข้าตางี้เนาะโอ้ยควรเข้าตา
ย มันแม่นแนวไหมนี่
โอ้ยโอ้ยควรเข้าตา ขั้นตอนแรกเอาเอากระทะ ลงไปก่อนอ่ากระทะลงไปก่อนโอ้ยระวังระวังครับผม
จูฟืนใหม่ก่อนไหม ไปจูฟืนใหม่ก่อน
อ่าจูฟืนบอกจูฟืนใหม่ครับขั้นตอนแรกจูฟืนก่อนจูฟืนเข้าไปเออก่อนเราจะผักบุ้งไฟแดงจูฟืนก่อน
เออ
ให้ให้ให้มันลุกขึ้นก่อน
ไฟติดก่อนนะ
เออไป ยัดลงไปครับผมยัดลงไปรอรอรอให้มันฮ้อนนี่มันฮ้อนนี่ก็รอให้มันฮ้อนนี่มันฮ้อนนะ
ตั้งดีๆมันจะเดือเดียงดัง
เออ เออรอเอาให้มันฮ้อนก็ยัดฟืนเข้าไปเออยัดฟืนเข้าไปรอครับรอแป๊บนึงเออรอแป๊บนึง ต่อขั้นตอนตอนต่อมา เรารอให้มันฮ้อนก่อนนะเราจับดูก่อนมันฮ้อนไหมโอ้ยฮ้อน
บายแล้วเหรอเป็นยังไงแซ่บไหม
โอ้ยฮ้อนฮ้อนมือ โอ้ย อัน
มา
อันแรกครับอันแรกเนาะอันแรกก็คือใส่อันนี้คือน้ำมันมรกตครับผมน้ำมันอย่างดีน้ำผึ้งปู๊บลงไป
อันแรก โอ้น้ำผึ้งพะนะ <laughs>
น้ำผึ้งครับผมใส่ไปเอาใส่ไป ขั้นตอนที่สองครับปุ๊บกระเทียมปุ๊บกระเทียมนะครับกระเทียมปุ๊บกระเทียมเตรียมมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออเราเตรียมปุ๊บอย่างงี้อ่าวิธีทุบนะทุบอย่างงี้นะทุบไปทุบไปแล้วก็อย่างงี้แค่นี้แล้วก็
เตรียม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  โอ้ เออ
ปึ้มเข้าไป นี่ขั้นตอนมันขั้นตอนมัน
ใส่บักพริกน้ำเนี่ย
อันนี้มันมีกระบวยตักอันนี้กระบวย นี่แหละกระบวยอีกนึงไหนล่ะ
อยู่พี่อยู่พี่
ไอ้อยู่กระบวยนี้อยู่นี่ครับกระบวยนี้มันมีหลายกระบวยสูตรมันมีหลายวิธีอ่า
โอ้
แล้วก็แหย่เข้าไป
ย
คนให้มันฮ้อนฮอนเขานะคนให้มันฮ้อน
โอ้ยหอมจังเลย
มันจะลุกควนขึ้นเออมันหัวฮ้อนฮ้อน
เอาไหมนี่บัก
ต่อไปก็ใส่พริกพริกไม่ต้องเด็ดครับใส่เลย โอ้ยเข้าโอ้ยไม่เป็นไรปุ๊บเข้าไป นะครับแล้วก็คนเข้าไปแล้วก็คนเข้าไปก็พอเสียบอยู่โอ้ก็มันเสียบอยู่เออคนเข้าไปครับ
บ่แซ่บละบ่ โอ้ my god โอ้
โอ้
my god โอ้ my god
ยเราทำไปเอาต่อมาครับผมต่อมานะครับเอามาผักมาปุ๊บปุ๊บมา
ผัก โอ้ ย
ผักบุ้งลอยฟ้าครับต้องลอยมาก่อน
กุ้งลอยฟ้า โอ้ย
โอ้ควรเข้าดัง นี่เราก็เอางี้เลยไม่ต้องสนใจ
อืม
เราผัดอย่าง อย่างเสียบไม่ต้องสนใจ ฝีมือเราไม่ต้องห่วงเออ
อืม หอมหินหินเลย
หอมหุ่นเออหอมหุ่นเลยแซ่บครับเราก็ผัดไปมาแล้วก็เติม
<laughs> โอ้
เติมน้ำเติมน้ำนิดนึงครับเติมน้ำก่อนเติมน้ำก่อน
ย เติมน้ำก่อน แล้วก็ปรุงเคี่ยงปรุงเคี่ยงหน่อย
เออปรุงเครื่องเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเรายกกระทะลงก่อนมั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 นไฟมันควน
ไฟมันโหมตาโพด
เออมันไฟมันหวนตาเออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แล้วก็ตก ตั้งใหม่ อ่าตั้งใหม่นะตั้งใหม่เออกำลังได้ที่ครับเอามาสูตร
ซอสหอย
เอาซอสหอยซอสหอยลงไปปึ๊บเออ
อ่า
ซอสหอยลงไป อ่า
น้ำปลา
น้ำปลาน้ำปลาปึ๊บลงไป อ่าซอส
ซอสปรุงรส
ปรุงรสโอ้ยแซ่บครับแซ่บ
ผงนัว
ผงนัว
โอ้
ผงนัว ผงนัวเข้าไปแซ่บหลายใส่หลายแซ่บน้อยใส่น้อยอ่าอยากใส่หลายแซ่บแซ่บเข้าไปครับผม
โอ้ยอย่าใส่หลายๆหัวสิล้าน
หัวจะล้านครับอย่าใส่เยอะใส่พอดีพองาม
น้ำตาลจักหน่อย
น้ำตาลใส่สักหน่อยครับนี่ครับน้ำตาลใส่หน่อย
เอ
อืม้
ย
วิธีทำเราก็ทำอย่างนี้ครับอร่อยครับไม่ต้องห่วงเลยจากนั้นเราก็ซิม
แซ่บปะ
เออเข้าท่าเนาะแซ่บเลยล่ะอืม
แซ่บปะ
ต่อมาเราก็แบบ เรามาเทใส่จานมันเนี่ย
เอา
โอ้ยมันฮ้อนเออได้อยู่ได้อยู่มันฮ้อนอยู่อ่ะ
มันก็ฮ้อนนะ เอา
ก็เทใส่จานนะครับ เทใส่จานครับ เราก็เทใส่จาน
จานบิน โอ้ยกระทะบิน
ไปได้แล้ว
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเติบพร้อมเติบโอ้ยโอ้ยฉันทำ
ทำไม่ผิด เฮ้
เอ้ยพอแล้ว
ยแซ่บ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมมาเจอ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 
บ๊ายบา ย